เคสล่าสุดนะครับ อู่เบนซ์นะครับ ส่งมาซ่อมนะครับ แอม Harman Q01 นะครับ ตัวแรกที่ส่งมาคืออาการขึ้น วิทยุไม่ขึ้นนะครับ มองไม่เห็นตัว power amp ครับไอตัว Tuner TV เอ้ยเดี๋ยว Tuner FM กับตัวระบบวิทยุกับภาคขยายจะอยู่ในตัวเดียวกันครับ นะครับ จะมี tuner ของวิทยุอยู่นี่นะครับ ตัวนี้เราเสร็จก็เลยมายืมลองกับอู่ ที่รู้จักกันนะครับตัวนี้แอมเดิมครับ ตัวนี้แอมที่เราซ่อมครับ หลักการในตรวจเช็คง่ายๆครับ คือปกติก็ แสงมันต้องมีก่อนครับ คือเบื้องต้นตอนที่ไปถอดแอมตัวนี้มาก็คือ fiber optic ก็เจอไม่มีครับ ไม่มีลำแสงยิงออกมาครับนี่ครับ มันต้องยิงออกมาอย่างนี้ครับ ยิงรอมาเลยครับ นี่ ตัวนี้ขานี่ครับ ยิงออกครับ เห็นไหมครับ ลูกศรครับ ตัวนี้จะเป็นยิงเข้าไปที่ตัววิทยุครับ ตัววิทยุก็จะส่ง คำสั่งข้อมูลมาผ่าน fiber optic มาทางนี้ครับ ขาหนึ่งเป็นขาเข้าแอมครับ ขาสองเป็นสัญญาณที่ออกจากแอมครับ ขาสอง ตอนนี้มันทำงานแล้วนะครับ เทคนิคการที่เราจะดูก็ถอดปลั๊กดูครับ บางทีต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ แต่ที่จริงมันมีตำแหน่งที่ดูอยู่ครับ มี LED นะครับ ถ้าทำงานมันจะยิงแสงออกมาครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาลองกับ CL 500นะครับ แต่ที่ body เดียวกันครับ วางใส่แล้ว นะครับ อันนี้ก็ซ่อมจอด่างมาแล้วนะครับ ตั้งจอ
It's not easy to be.
ดังปกติแล้วครับ นะ วิธีสังเกตได้ง่ายครับ ไม่ต้องถอดปลั๊กก็ได้ครับ จะมีลำแสงครับ อย่างที่เมื่อกี้เราดูมันจะไม่มีแสงครับ ตัวนี้คือ power amp ทำ fiber optic ส่งสัญญาณกันเข้ามา ก็ดู ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ ดูได้เลยนะครับ ซับก็ดังปกติครับ เนี่ย ที่ตรวจเช็คก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ ดูไม่ยากครับ